วันนั่นเด้อแม่ละมาแล้วหลายพันล้านปีนี้จากเกิดมาแล้วเด้อละแม่นด่านดากด่านดาไปกะละแพ้ละปานปู่ผู้เกิดก่อนหัวผู้ตายไปไหลหุ่นว่าลูกหลานนั่นเลยวุ่นลงเข้าลืมก่อต่อไม่อีกไกลก่อ ขันสูบยาอย่ามาไก่นาหานเด้อ เมาควนยา เอออันสูบเบิดแล้วจังเข้ามา เอาอันนี้ตัวมาอีกแล้วก็แตกไปหลายงาตั้งแต่ก่อนละเพิ่นว่าละเอาหมอลำวีละไส้กับอันนี้ละ สูบยานั่นละ แล้วนี่ปอดเหลียข้างเดียว พยานปอดไปหายเออเจ้าสูบเจ้าก็ไปเสียบอยู่ผู้เดียวสักวันจังเข้ามา <laughs> เอาอันนี้ต่อมาอีกหลายก่อเลยแตกไปหลายงาตั้งแต่ก่อนละเพิ่นว่าละพ่อแม่เดียวกันอังกฤษนั่นแจ้งว่าเยอรมันกินแก้วแมวแขกอยู่นั่นเหลวละต่อมาเลยแปลกได้แปลกไปกะละหอดพระสาเป็นบ้านสองกีหาผิวโอ้ยสมาหอนแต่เม เอาอันนี้เป็นบ้านสองเคหาผิวพันถูกอย่างโอ้ยนานามนานาศาสนากะตังนับถือโคดันแต่ก่อนหน้าละเพื่อนว่าพ่อเดียวกะละกกดื่มลืมหักแต่ก่อนหน้ากะเพื่อนว่าแม่เดียวกะละกกดื่มลืมหักเดี๋ยวนี้เด้อละมาแผ่ออกมากออกมากจนว่าอังโลกกี่ขอให้สามัคคีให้กลมเกี่ยวปานข้าว ยกสองต่อรองกันเข้ามา อันผู้นั่งตั้งวงอยู่ทางนี้ยะสะเป่าดาหมอลำเด้อ เอออยากฟ้อนก็นั่งฟ้อนอยู่หันสะก่อน <laughs> เพิ่นว่าน้ำใหญ่นับมือตู้น้ำน้อยนับมือแข็ง เมื่อนี้เจอของแข็ง แต่ว่าขันลมพัดแห้งมันสิหักสิโคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าต้นไม้แข็งลมพัดมามันลมใบเขาต้มใบบ่เป็นติดมือ เอาหันนี่การนั้นแล้วว่าไปการทางลามอยากให้คนได้เงยเจอผลละความหวังการทางลามอยากให้คนได้เงยเจอผลละความหวังขออย่างเดียวว่าแต่เจ้าอย่าสั่งอย่าข่มอย่าเกียดอย่าว่าฉันสอดเสียไปก้าวไกลเกินควรแม่นจังไหนว่าสิกวนเจ้าเลยเมื่อนี้ว่าสิเต็กเต็มทีเต็กเต็มที่ไปทำไต่หมายว่ากะตีเลขาสูตรเรียนมาใหม่อานั้นเลยโยกละตาลั่นใจเจ้าลายคอยดีแม่นจังไหนกะสิจับกินบีเจ้าเลยมือนี้ไผเด้อแม่ไผบอดีต้องลีเจ้าเลี้ยงตามจุดหมอลำเหรียญกาโกดมาหนึ่งสองลองแม่ลองแม่คุณสีมาลำเล่นบ่เห็นดีน้ำดอกมามือนี้สงบบอกจงจงว่าลำเล่นบ่เป็นลำมือนี้สงบขอยกเป็นก่อนหยาบละมกสกกะปกเกินควรอย่าก่อกวนมาเว้ามือนี้ฝูงคนเฒ่าอยากฟังก่อนมีประโยชน์ คันอยากฟังลำใส่แค้นใจเย็นๆพะนะ น้อยๆนึงคือกล้าเว้าวะ อยากฟังลำใส่แค้นใจเย็นๆพะนะ สิลำใส่แค้นได้สวดแจงยีหลีบ่พอ บ่แม่นสิเก่งอยู่บ่ และเมื่อนี้ฟุ้งคนเฒ่าอยากฟังก่อนมีประโยชน์ ฟังลำใส่แค้นเป็นบ่บานเฮาน่ะ คือฟังแต่ลำใส่กวางใส่พินใส่ซิง ได้ฟังจักเถียบ่ลำใส่แค้น จ้างกับบ่พอ มีแต่แต่ลูกอีเตยลูกอียาวแม่นแท้ไม่ดีแม่นผู้นั่งค่ายไม้อยู่ผัวไม่เยบีนั่น และเมื่อนี่ฝูงคนเฒ่าอยากฟังก่อนมีประโยชน์คุณและโทษยกขึ้นไปตามท่านทานเวนประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์กะเป็นคดีโลกน้ำแสดงเบ้าพื้นความเป็นมามนุษย์คนบนพื้นแต่ไหนเพื่อละเดนี่มาโลกากวงใหญ่มีมนุษย์อาศัยรวมจากส้นสาเสียเขี้ยเงาเก่ากอสีบ่คักโพดบ่พวกที่พอรอฟังยกอดีตเบื้องหลังมนุษย์คนสมัยตุนเข้าเปิ้นขนขวาขามเดินเรืออ้อมทวีปต่างคนสำรวจพอมาตั้งถิ่นฐานอันนี้ควรก้าวตานเรื่องมนุษย์ผู้มีสายไม่ตีสัมพันธ์เกี่ยวกันสมัยตุนโยกเขตผลมาเบาปัจจุบันกาปริตให้ผู้ฟังอาปลุสายเสียนติงแหนงลำจังสี่แมนสีลำสวดแกงกับบ่เปิดการลำปิ่นเช่นคดีทั้งทำนำมาเรือเจ้าละแม่มีมูลเก่าจะก่อนแกลนไว้วันเบาพื้นธรรมก็มีหลายธรรมมีแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไตรปิฎกยกไว้ไตรนั้นว่าสามแบ่งเป็นพระสูตรแบ่งเป็นพระวินัยแบ่งเป็นพระปรมาจักสันรวมยอดไตรปิฎกแบ่งเป็นพระสูตรสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์พระวินัยสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์พระปรมาสี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์นี่แม่นสาราบานว่ามาโดยย่อสิริรวมหัวขอผู้ทำดีตามสัวมีหยาบมีละเอียดบางเพื่อนว่างไว้ใส่กันจัดตามภูมิและสันขอรูปปฏิบัติบางปองไปอยู่น้ำวัดไปห่มเหลืองโกนคิวรักษาศีลสองร้อยเศร้าไปก็สิไงไปเอาแค่หน่อยมาอีติ จัดเลยไม่ใช่สงบพะนะ ปาด ผู้ใดละวะ ผัวข่อยว่าจัดเลยสาวสงบพะนะ แมนบ่หวน ก็เป็นเซี่ยวกันกับแม่ยายบี้ พ่อใหญ่เลิศเป็นผัวแม่ยายบี้ก็เป็นผัวข่อยคือเก่าตัวแม่นบ่ ผัวข่อยว่าจัดเลยสาวสงบพะนะ กำลังใจเกิดขึ้นแล้วบัดนี้ <laughs> ว่าบักหน้าบ้านนี่คือสมแต่ว่า อาลาหานี่ผู้เพิ่นสั่งว่านไก่ผู้มีสีที่ถวนควรเดินว่าพระสงฆ์นี่ละวันสิพงธรรมาภาคปฏิบัติบริษัททั้งมวลส่วนหลายก็เรียนรู้ธรรมของสัพพัญญูแปลว่าสอนคนไหนผู้ถือไปแองสิหุงถือเป็นเครื่องปรับปรุงทำจิตใจให้ชื่นจะยืนยิ้มอยู่เสมอคดีธรรมนี่เออควรกล่าวอยู่คือกัน ปัจจุบันเฮาโนสิอยู่ยืนยืนยังต้องเอาศีลธรรมตั้งเป็นพลังกังเกลื่อนเหมือนน้ามีหัวล้อมหัวหายสิภายนี้เพื่อนบาโลกไปนี่พาทำแทงตุงมาเพื่อนว่าบ้าโยหลวงปันกีวีน้ำฟ้องกระแสกะเลกามเป็นดินหินอ่อนเพื่อนว่าทำเกิดก่อนตั้งแต่โลกไปนี้ยังว่างเป่าเปลี่ยนนั่นนั่นเห็นบ่เพื่อนเมียแล้วบัดนี้ เมียตีแม่ คันเมียข่อยสียาวสันดอกฟังบ่เป็นตีล่ำจังสิ ละเพิ่นว่าทำเกิดก่อนตั้งแต่โลกในนี้ยังว่างเป่าเปลี่ยนเพิ่นจังได้ว่าไว้ว่าอุปัฏฐวะภิกขเวตถาคตานังอารูปตลาตถาคตาลังแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายโลกนี้จะอุบัติเกิดขึ้นได้ก็ดีหรือยังไม่อุบัติเกิดขึ้นได้ก็ดีธรรมะภาคคำนิยมย่อมเป็นปกติธรรมดาจะบ่มีผู้ใดไทยผู้หนึ่งเพิ่งรู้ได้ว่านี่เป็นธรรมนี่เป็นพระวินัยนี่เป็นข้อวัดนี่เป็นข้อปฏิบัติตราบเท่าพระมุนินปินไตรรัตน์จะได้มาตัดเป็นศาสดาจารย์เป็นสยามผู้ยันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเพื่อนนี้แล้วสิเป็นผู้มาเกลียงกฎเกณฑ์ลาเปรียบโยกเกตผลเปรียบเทียบไปคนเสือเลือลายอาในห่างความหมายคดีทำจำเนี่ยอานั้นเอ๋ยลำมือนี่แล้วแต่เจ้าสิพาเป็นเหตุลวดได้แนวใดคนฟังสีสินว่าลานี่แม่นว่าเจ้าดีหรือหรือทางข่อยสีเกินแต่ว่าลำกับเยยลำกับน้องไข่ข้องไอหูปองยาใส่ลองว่าไม่ยืนยิ้มบ่ายไม่ยืนยิ้มบ่าย สาลูปรูปทายมายกสองต่อรองกันเข้ามาเตชะสุนีมาภูจนาวิเว มือนี่สัทธาสั่งทำบุญอย่างไงคนกะไหลลังเข้ามาเต่าลังโฮม สมกับว่าพวกทานสัทธาทานทำบุญมือนี่พ่อใหญ่เลิศ สร้างน้ำทำบวยตีมวยเจ้าหัวพอคอล้อหัวจัวสร้างน้ำทำบุญ หาเมีย หาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่ ไล่น้ำผู้รับกองกาลกุศลผลท่านได้แก่ผู้ใดบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ คุณแม่บุญทวีอุบแก้ว นายสุรัตน์อุบแก้วแม่บุญล้วนอุบแก้ว อันแม่บีนี่อยู่สุดท้ายแม่นบ่ แม่บุญล้วนนี่ติ แม่บุญล้วนเป็นน้องสาว นายสุรัตน์นี่แม่นผู้ใด น้องชาย ลูกชายโอ้มันคือหายแต่ผัวข่อยไหม ลูกชาย นายสุรัตน์นี่ลูกชาย แม่บุญทวีนี่ติแม่ยายบีแม่นบ่ เมียเจ้าน่ะลักเออ แม่บุญทวีอูบแก้วอันนี้เท่าแม่บี นายสุรัตน์อูบแก้วนี่ลูกชาย แม่บุญล้วนอูบแก้วนี่น้องสาวว่าสั่นแม่นบ่แม่นบ่พ่อ แม่นติพ่อเลิศ แม่บุญล้วนเป็นน้องสาวของแม่บีติ โอ้น้องสาวเจ้า โอ้ย คนผิดเฮ็ดหยังมันก็ผิดเบิดเนาะบ่ได้เนาะบ่ถือตาจักแนวตั้งแต่โฮมบุญโตบุญมาพุ่นน่ะตั้งแต่เที่ยวก่อนจะว่าได้เป็นเซี่ยวแม่ยายบีก็ย้อนผิดกันกับพ่อใหญ่เลิศนี่ล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น ด้วยดวงจิตอันมองใหม่ด้วยดวงใจอันเป็นห่วง ดวงวิญญาณสามดวงนี้เจ้าไปลอยเคียงกวางไปยืนง่วงอยู่บอนได้ แม่บีเอ้ยแม่บุญทวีอุบแก้วเอ้ย ผัวของเจ้าได้แต่ให้เที่ยวจมละทมหากินน้ำตาทนทุกกาวถึงขานึงพ่อจากว่าไปใส่นอไปใส่นอบ่หูข่าวคอยมือเศร้ากะบ่เห็นคอยมือเว้นแล้วกะจอยคอยแล้วกะบ่เห็น จากว่าเว้นยังนอกรรมยังนอพายห่วงสวงพระไทยสิแตกมางขาหนึ่งเจ้าบาดเมื่อตาย พอเลิศเอ้ยนี่ล่ะเพื่อนว่าห่างเอ้ยนอห่างลอยเทือง พันเทือ แล้วเพื่อนว่ายังบ่ปานผัวเมีย ผู้เพิ่นมัวละมิงเมียนปานใด เดีย เสียเต้าคืนน้องปานใดเดีย เสียเต้าคืนโอ้ย น้องเอ้ยละน้อง เพราะฉะนั้นผู้เป็นสามีเจ้าจึงเป็นห่วงส่วงกะสัน สละทรัพย์ภายนอกสั่งทรัพย์ภายในเพื่อว่าดวงวิญญาณของอีเมบุญทวีอุเกียวหรือว่าเมบีตกทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์เสดอดวงวิญญาณของนายสุรัตน์อุบแก้วถึงสุขไก่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแม่บุญล้วนอุบแก้วขันตกทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์ถึงสุขไก่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อหาเป่ากองบุญแล้วมืออื่นเศร้าไก่ขึ้นสั้นฟ้าไปเป็นเทพชาวสวรรค์พุ่นเด้อไปบ่อนเขาบ่ได้หาไปบ่อนป่าบ่ได้ซื้อไปบ่อนมือบ่ได้ใบใส่ปากอยากกินหยังพวกเจ้าได้มาในท้องเจ้าอิ่มเอง พากันขึ้นสันฟ้าไปเป็นเทพเศร้าสวรรค์ไปเสวยของทิพย์อยู่วิมานเมืองแก้ว มืออื่นเศร้า หลวงพ่อเพิ่นสิพานดวงวิญญาณพวกเจ้าให้ลอยขึ้นสู่สวรรค์ ให้เจ้าพากันขึ้นสวรรค์ทองยองงี้ยองนางชัดแก้วขี่วอทองสู่มหาปราสาทแก้วสำลานเลื่อนซื่นมาโน เจ้าภาพไล่น้ำพุทธิสารทรัพย์ภายนอกสร้างทรัพย์ภายในได้แก่ผู้ใดแน่ได้แก่พ่อบุญเลิศอุบแก้วอันนี้เป็นเจ้าภาพแม่นวลอุบแก้วเจ้าภาพคุณ จิตบูลอุบแก้วคุณ อาจาลาหินชัดเจ้าภาพคุณศิวัฒน์ นาฏสุดาอุบแก้วนาฏหือนางวะ นาฏสุดาอุบแก้วตี โอ้เมียเขาพะนะ นาฏสุดาอุบแก้วเจ้าภาพคุณอุทัยทิพย์บุญแสงเจ้าภาพพร้อมด้วยพี่ด้วยน้องพี่น้องเบิดสุขูเบิดสุคนสาราทรัพย์ภายนอกสั่งทรัพย์ภายในไว้หลายๆบุญบุญนี่แปลว่าคุ้มท้องก่อนบักไงขโมยลักกะบ่ได้บัดตายแล้วจังคอยเอา เพื่อนว่าบุญนั้นคือความสุขถ้าคนไหนมีทุกข์แปลว่าคนมีกรรมบุญนั้นคือการกระทำถ้าหมอนอนเก่าห่ำเลยไม่ได้ทำบุญมือนี้เจ้าภาพสถาทำบุญอย่างไงคนกะไหลล่างเข่ามาเท่าล่างโหมสมกับว่าพวกท่านสถาทานทำบุญเข้ารบปุณรัตนะหน่วยสามดวงเกี่ยวได้เตรียมงานมาแล้วหลายวันพ้นผ่านแต่ว่างานมือนี้เป็นวันลืมเทงการได้บอกพวกเทบานญาติมิตรวงศามีดีคงดีกาบอกมางานในมีหลายตาหลายหน้ามาลงอาป้าแม่มารวมงานเมื่อนี้สีหน้าสีบานพวกเศร้าเมืองเศร้าบานมารวมทำบุญสารทุนสินทรัพย์ออกท่านการค้าหมายอนาคตาผุนผลบุญศาสตร์ไม่ถือตามหลักฐานาไม่เจตนาแน่แนวมาโนน้อมจังว่าทานเพื่อนว่าฟังได้เจ้าคุณพอสัตว์ที่มามือนี้พอเงี้ยเลือดทำบุญผีราชาลองกระดูกบอกว่าเมียหรือลูกพ่อแม่ตายไปได้มีจิตเหลี่ยมใสทำบุญเพื่อแผ่ทำหาเมียทำหาลูกทำหาน้องทำหาพ่อหาแม่ผู้ล้มหายตายไปไม่คมมาจังไหนทำบุญมือนี้พร้อมทั้งน้องทั้งผีบ้านไก่บ้านไก่ก่อนสิทำอารมณ์ไก่สัทธะเกไก่มันละบ่เหม็นของง่ายหายากดักหนาเจตนาสัทธะทำบุญตัวตอบมาหลักประกอบไปในกตัญญูเป็นผู้เลี้ยงผู้ดูตอบแทนบางอย่างทำนาแล้วทำไปในลาวางไปทำบุญนาผีแต่สือบุญนั้นมีหลายอันพันอย่างบางนางเหลวละทำ เบยเพิ่นนางฟ้อนไหม เฮ็ดจังไหนก็คือเบิดละเจ้าผ้าเพชรโลด อาว่านี่บางตำละกะว่าไปทำบุญนาผีบางตำละกะมีวัด แต่ว่าให้หมอลำลงห่านเด้ออย่าเฝ้าโกงกลเด้อ เออ เนาะหวน ใจไว้ก่อนก็ได้เงินหมอลำโอ้ยหามึงเลย อาว่านี่บางตำละกะว่าไปทำบุญหาผี บางนางแล้วบางตำละก็มีว่าทำบุญแก่เขาบางนางแล้วละตำละกะละว่าแก่เขาแก่กามีอยู่ละไปตำละละแนวโนพอบางนางแล้วไปทำละถามต่อทำบุญชาปนกิจจากกันใดนั้นมันผิดลาได้ละมันแม่นจากอะไรเป็นเกณฑ์ละพระเหตุพระธรรมกะสิเบาไปน้ำตำละเก่าๆในนานแล้วในคำพี่เพื่อนเราสี่บอกความหมายหนึ่งนานแล้วหนึ่งเก็บดูผู้ตายหรือทำบุญแก่เขาผู้เท่าองค์ท่านเราว่าแก่เขาจริงๆแจกเด้อแม่ละไปให้สาสิงที่อยู่ในปราสาทแจกเด้อแม่แจกไปให้ผู้ถาไปรับผลสินทานตายไปแต่ไปนมนานแจกสันปันส่วนเฮ็ดไปโหลดเด้อตามม่วงแล้วแต่พ่อใจบุญน่ะนี่แม่นไผทำมาที่เลกคนเด้อแม่คนนอกจากได้แจกจังได้แจกไปต่อต่อกันมาแต่กลางศาสนาองค์ใดบอกเต่าตั้งแต่กลางตั้งแต่เก่าละพระวิปัสสีหอดพระโคกามีทำบุญต่อไตป่าศาสตร์เพียงกะยังได้ลืมทำไปคิมมาลีเป็นผู้ตายในไว้ดอกบ่ท่านมีครู สามปราสาทเบอร์นี้เนาะพอเดินเนาะ เอาว่านี่ปราสาทพึงกายจางบ่ได้ลืมทำไปคิมมาลีเป็นผู้ไถ่ในไว้ละว่าท่านมีครูอุจใจนั่นเป็นผู้แก่เก่าแก่ป่าทำปราสาทไปหาทำบุญตักบาตรทำเด้อแม่ทำปราสาทเป็นถาดไปโยกใส่ในลูกพากันยกไปปุ่งกูผีไปหิว สาลูปรูปท้าย สร้างน้ำทำบวยตีมวยเจ้าหัวพอ แต่ว่าในครั้งพุทธกาลเพิ่นมาเปรตพี่น้องของพญาพิมพิสาร กินของสงฆ์ เอาของสูงอยากได้ศาสตร์อ่อนหมอนไล่ อยากได้ของวัดเอาเบิด ก็เลยตายไปเป็นเปรต เปรตพี่น้องของพญาพิมพิสารแต่ก่อนมามีไว้พากันกินผลไม้ในอารามกำทรงกินของสูงสู่มือขืนดื้อลวงเอาโดยที่ว่าบ่เบาขอทานว่านวน ว่าเจ้าของเป็นพี่น้องพระบ่รับอนุญาตอยากได้หยังเอาเบิดอย่าเหตุเด้อแม่เด้อมันเป็นเปรต อย่าเหตุเด้อหวนเด้อ โดยที่ว่าบ่เบาขอทานว่านวนเอาหอดศาสตร์เอาหอดหมอนหมูแนวซุ่มบาแนวพญาซุ่มนันไผบ่กล้าด่าอยู่ต่อมาหมอดเมียนตายหลุมจุ่มจมลงหน้าโลกกว่าสีมุมนานยิงผู้ท่านด่วนจังแม่นเจ้ามาลักเบิ้งข่อยคักข่อยเนี่ยนะแม่นคืดวางใดเดี๋ยวนี้ บ่แม่นลักมักกันแล้วจีเหรอ นี่แม่นมักสาวนี่สาวยืนอยู่ทางนี้ติ มาคือซองได้ซองดีแต่สนอกมาเบิ้งมองน้ำเพิ่นเปีย แสดงว่าคนบ่บริสุทธิ์ใจโตกันที่ไปหลีเบิ้งกันนี่แม่นบ่พอเลิศ นานๆต่อมาหมอดเมียนตายลมจุ๋มจุ๋มอยู่หน้าโลกก็สีมุมนานยิงผู้ท่านดอนพากันนอนในไฟลวกล้นทนดินพ้นหน้าโลกแล้วก็ยังบ่สิ้นไปเป็นเปรตอยู่บ่แม่นหมูหน่อยหน่อยกะพ่อลอยหมูมวนบัดนี้อึดจากดวนกวนควงทานนี้อยู่ในกรุงราชคฤห์บริเวลานั้นเปรตปันปันกันได้เป็นไปสู่อย่างตัวเป็นข้วยล่างตัวหัวแม่นสร้างข้างห้องพาเมือง คนบลูสาบเรื่องย้ำคำดำแสงเปรตแสดงปาฏิหาริย์ผ่านเมืองเสียงลองกะฟังเสียงงอกะวิไว้วีดวาดสูงเดิมแม่สูงอาลาดสัวตูนตานเป่ากินข้าวเจ้าเมืองนั่นจังว่านอนบ่ได้หน่อยใหญ่ชะละการตึงเด้อแม่ตึงพญาพิปีศาจลาบ่นอนคืนนั้นหลับตาป่านเดนาวอาผู้ไทยก่อนจมนาเหลวจมว่าอึดผ่าปอนตลอดหอดข้าวน้ำเฮให้ใส่พญา ฝันเห็นลูกเห็นป่ามามากระตกใจหาลือไทยพระองค์ตรอมตื่นมาเวลาเสาพระองค์ได้เสด็จเข้าอารามหลวงกวงใหญ่ไปไหว้พระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าไปเข้ากราบทูลเราแต่พุ่นในอดีตความฝันพระทรงท่านเลี้ยงย่านท่านเห็นไขสีบอกว่าผีซุ่มนี่เขาตายเพราะท่านเกิดท่านสะเถิดทุกสันอาหารเข้าสู่วันพระเจ้าตัดสำนันพญาวาสาธุ มาวันหลังเป่าท่านหวานสมเป่ามาโฮมเมืองนั้นรวมแผ่นพร้อมท่านพระเจ้าเป็นประธานตักษาวกยกไว้จะตายทรงกรทอลานีนาดหน่อยมาเมนเป็นพยานได้ละผลสินท่านปีดปวงซุ่มนั้นวันต่อมาพญาเจ้าฟันอินเป็นเอกเขามีเพและผาเอาป่าเนื้ออยู่กินอยู่กินเอาป่าเนื้ออยู่กิน โอ้ยข่อยล่ำเกือบบ่จบก่อนข่อยอยากหัว ข่อยอยากหัวคนจอบเบิ่งกัน อันนี้แม่นนิทาน ข่อยหูจักอยู่ว่าเจ้าอยากฟ้อน ขอบคุณหลายๆเด้อป้าป๋าสิเฮ็ดหยังสิเอาเงินให้หมอลำตี ว่า